ขอต้อนรับสู่คลิปที่ หก นะครับ คลิปนี้จะเป็นการสร้างเพจในการแก้ไขข้อมูลนะครับ หลังจากคราวที่แล้วเราสร้างเพจในการแสดงข้อมูลแล้วก็เพิ่มข้อมูลได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะสร้างหน้าแก้ไขนะครับ เริ่มกันเลยนะ ไปที่ไฟล์ New นะครับ Dynamic Page เลือกแบบ พี เอช พี นะครับ กด Create ไปตั้งค่า Page Property ซะก่อนนะครับ Title Encoding นะครับ Title ใส่เป็นแก้ไขข้อมูลนะครับ แล้วก็เรื่อง encoding เป็น ยู ที เอฟ แปด กด reload โอเค โอเคนะครับ หลังจากนั้นก็ save ไฟล์นะครับ save save ไฟล์นี้ชื่อว่า remember edit นะครับ .php นะครับ save นะครับ หลังจากนั้นในการเพิ่มข้อมูลหรือว่าแก้ไขข้อมูลเนี่ยจะมีลักษณะเดียวกันก็คือจะต้องมีฟอร์มมาก่อนเสมอนะครับ ให้ทุกคนไปเลือกที่แท็บฟอร์ม เลือกฟอร์มมานะครับ ได้ฟอร์มแบบนี้มาเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปจะต้องสร้างฟอร์มนะครับในการแก้ไขข้อมูล ทีนี้เราจะทำให้มันลดระยะเวลาในการทำลงนะครับ สังเกตว่าหน้า add จะมีฟอร์มแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ในการแก้ไขข้อมูลก็ต้องใช้ฟอร์มนี้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำการก๊อปฟอร์มจากหน้า add มาเลยนะครับ เพื่อลดระยะเวลาในการทำเว็บไซต์ลงนะครับ กลับมาที่หน้า add นะครับ เอาเคอร์เซอร์วางไว้ตรงกลางข้างใน table นะครับ ตรงไหนก็ได้ มองหาแท็บ table ข้างล่างตรงนี้นะครับ คลิกเลือก Ctrl C นะครับ ก็คือ copy copy table นะครับ มาที่ Remember Edit นะครับ เคอร์เซอร์วางไว้ในฟอร์ม Ctrl V นะครับ เราก็ได้ Table Form สำหรับแก้ไขข้อมูลแล้วนะครับ เราก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น แก้ไขข้อมูลนะครับ เปลี่ยนชื่อปุ่มด้วยนะครับ ชื่อปุ่มเป็นแก้ไขข้อมูลนะครับ แบบนี้เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้ไปเอา field ตัวหนึ่งนะครับ มาเพิ่มนะครับ ชื่อว่า hidden field นะครับ ตัวนี้จะเอาไว้ใส่ค่า primary key เพื่อส่งไปนะครับ คลิกเลือกนะครับ hidden field ตัวนี้นะครับ ตั้งชื่อมันไว้ก่อนนะครับ ชื่อว่า ไอ ดี นะครับ ไอ ดี แบบนี้นะครับ มันจะชื่อว่า ไอ ดี นะ ตรงนี้นะ นะครับ ถัดจากนั้น save ครับ save ก่อนจะเริ่มทำอะไร save ก่อนครับ ที่ application binding นะครับ record set นะครับ ตั้งชื่อ อาร์ เอส member นะครับ เราจะแก้ไขข้อมูลเราจะต้องเอาข้อมูลเก่ากลับมาแสดงซะก่อนนะครับ เลือก connection นะครับ table member ในการ select เฮ้ยในการ record set นะครับ ข้อมูลนะครับสำหรับแก้ไขข้อมูลเราต้องใส่ค่า filter ด้วยนะครับ filter เป็น ไอ ดี member ไอ ดี นะครับ ตรงนี้ ไอ ดี จะต้องเป็น ไอ ดี ตัวเล็กนะครับ จากนั้นกดโอเคนะครับ ได้แล้ว record set ตัวนี้นะครับ ที่ hidden field นะครับ ช่อง value ข้างหลัง เลือกเป็นนะครับ field ไอ ดี โอเคนะครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ช่อง name นะครับ ลาก field name มาใส่ address ที่อยู่นะครับ ลาก address มาใส่ image ก็ลาก image มาใส่ ทำไมเราลาก image address แล้วก็ name มาใส่ในนี้ เพราะว่าเวลาเราจะแก้ไขข้อมูล เราจะต้องมองเห็นข้อมูลเดิมก่อน ว่าเราจะแก้ไขข้อมูลไหนนะครับ save นะครับทำการ save พอลากทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อย ตรงนี้ก็จะเป็น ไอ ดี นะครับ name address image นะครับหลังจากนั้นไปที่ application server behavior นะครับ สร้าง update record กันนะครับ คลิกบวกนะครับ update record นะครับ เลือก connection นะครับ แล้วก็มาไล่ดูนะครับ ไอ ดี จะต้อง select record using form ไอ ดี as integer เท่านั้นนะครับ name ก็ get value address ก็ get value image ก็ get value นะครับ เสร็จสรรพเรียบร้อย ตรวจทุกอย่างพร้อม ก็ after updating go to นะครับ หลังจากแก้ไขเสร็จจะให้ไปหน้าไหน ผมก็ browse ไปที่หน้า dmember show เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดโอเค แล้วก็โอเคนะครับ save ไฟล์ save หน้าแก้ไขพร้อมที่จะแก้ไขข้อมูลได้แล้วนะครับ แต่นะครับมันจะยังแก้ไขไม่ได้นะครับ เราจะต้องไปสร้าง link parameter มาซะก่อนนะครับ ฉะนั้นทุกคนกลับไปที่ dmember show นะครับ ที่คำว่าแก้ไขนะคลิกแรกคุมเลือกนะครับ แล้วทำการลิงก์ไปหน้า dmember edit นะครับ ต้องใส่ parameter ด้วยนะครับ ที่แท็บ parameter คลิกขึ้นมา ช่อง name เลือกเป็น ไอ ดี นะครับ ช่อง value คลิกช่องว่างตรงใต้ value ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกสายฟ้าข้างหลังเป็น ไอ ดี แล้วก็กดโอเค โอเคนะครับ ถ้าเกิดลิงก์ตัวไหนเป็นลิงก์ parameter มันจะมีพื้นหลังเป็นสีฟ้าๆขึ้นมานะครับ แตกต่างจากเพิ่มข้อมูลซึ่งเป็นลิงก์ธรรมดานะครับทำการเซฟมานี้นะครับอ่ะทีนี้ลองรันดูผมจะแก้ได้ไหม เอฟ สิบสอง ขึ้นมานะครับนะผมมีอยู่ข้อมูลอยู่ ห้า ห้ารหัสนะครับ ผมจะลองแก้ไขข้อมูลในรหัสที่ หนึ่ง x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  นะครับ แก้ไข ผมจะใส่เป็นหอหอหอนะครับหอหอหอเอานี้หอหอด้วยอ่ะแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยข้อมูล x x แก้ไขได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ หน้าทำการแก้ไขข้อมูล Dreamer Edit ของเรานะครับ หน้าต่อไปก็จะเป็นหน้าสำหรับลบข้อมูลนะครับ จบแล้วสำหรับคลิปที่ หก นะครับ